มันมาแล้ว เฮ้ย กับดักง่ายๆ แกน่ะตายแน่นอน <laughs> คิดว่าจะปล่อยเลเซอร์แค่นี้แล้วฉันจะ ตายยังไง ไม่นะมองไม่เห็นอะไรกันเนี่ยแกน่ะ ไม่รอดแน่ <laughs> เฮ้ย อะไรน่ะ แกตายซะ ไม่นะ เฮ้ย ไอ้ G-Man มานี่ เอ้ย อ้าไม่ บอกแล้วว่าอย่าซ่ากับพี่เอ้ย <laughs> ไปก่อนนะครับ ไอ้ ไททันสปีกเกอร์แมน <laughs> ลุมมันเลยเอ้ย ไปจัดการ เฮ้ย เฮ้ยทำไมจัดการมันไม่ได้วะ น้อยนะแก ไม่ต้องเป็นห่วงนะ Cameraman เดี๋ยวฉันจะจัดการต่อให้เอง